คำสอนจากโอริน บทที่ สิบเก้า รู้จักจุดมุ่งหมายชีวิต เธอเกิดมาบนโลกนี้ เพื่ออะไร หลายคนกำลังอยู่ในสภาวะเปลี่ยนผ่าน และการเปลี่ยนผ่าน ย่อมก่อให้เกิดพลังงานมหาศาล ไม่ว่าตอนนี้ เธอกำลังรู้สึกดีหรือแย่ แต่เมื่อใดที่ชีวิตเธอกำลังเปลี่ยนแปลง เธอจะรู้สึกถึงชีวิตชีวา เปี่ยมด้วยจิตวิญญาณ และพลังงาน ในสภาวะเช่นนี้ ตัวตนที่เข้มแข็งของเธอจะปรากฏขึ้น ตัวตนด้านนี้สามารถถอยออกมา เฝ้าสังเกตเป็นตัวตน ที่มองไปยังแสงสว่าง และอยากให้เธอมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความเบิกบาน และความสงบมากขึ้น เธอเกิดมาเพื่อบรรลุสิ่งใด การตระหนักถึงจุดมุ่งหมายของชีวิต จะช่วยให้เธอค้นพบเส้นทางของตน อย่าเพิ่งเข้าใจผิด เธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอิสระ ก่อนเธอมาเกิด เธอไม่ได้กำหนดเส้นทาง ให้ตนเองต้องเดินตาม แต่เธอได้วางแผนไว้คร่าวๆ เธอเลือกว่าใครจะเป็นพ่อแม่ของเธอ เธอเลือกว่าจะเกิดตรงส่วนไหนของโลกใบนี้ เธอจัดเตรียมสภาพแวดล้อมในชีวิต เพื่อเป็นโครงให้เธอมุ่งไปยังทิศทางหนึ่ง เมื่อเธออยู่บนโลก ชีวิตเธอก็ขึ้นอยู่กับตัวเธอเองอย่างสมบูรณ์ ด้วยการตัดสินใจ ทีละขณะ ทีละขณะ ไม่มีการกำหนดไว้ว่า ชีวิตของเธอจะก้าวไปได้ไกลแค่ไหน เพราะชีวิตนั้นไร้ขีดจำกัด เธออยู่ในโลกที่ไร้ขีดจำกัด เธอก้าวไปได้ไกล เกินกว่าทุกสิ่งที่เธอรู้จัก เพื่อจะพิจารณาจุดมุ่งหมายชีวิต จงมองให้ไกล เกินกว่ากระแสความคิดทั่วไป หลายคนเติบโตขึ้น พร้อมกับแรงกดดันมหาศาล ว่าต้องทำอะไรบางอย่าง ต้องประสบความสำเร็จ ต้องได้เป็นอะไรบางอย่าง ต้องมีชื่อเสียง ต้องรู้สึกว่าตนมีคุณค่า ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เมื่อพิจารณาจุดมุ่งหมายของชีวิต จงถามวิญญาณตนเอง และถามตัวเธอเองว่าฉันกำลังทำสิ่งนี้ เพื่อตัวฉันเอง เพื่อประโยชน์สูงสุดของฉัน หรือกำลังทำเพื่อให้ผู้อื่นยอมรับฉัน หรือฉันกำลังทำเพราะอยากทำจริงๆ เพราะมันสอดคล้องกับตัวตนของฉัน และทำให้ฉันมีความสุข วัฒนธรรมของเธอมีชุดความคิดและความเชื่อมากมายเกี่ยวกับการเป็นคนดีและมีคุณค่า เช่น ต้องการหาเงินให้ได้มากๆ ต้องมีชื่อเสียง ต้องเป็นคนเคร่งศาสนา สิ่งเหล่านี้อาจเป็นเรื่องดี ถ้าเธอทำไปเพราะเป็นความปรารถนาของวิญญาณ แต่อาจพาเธอออกนอกเส้นทาง ถ้าเธอทำไปเพื่อสนองภาพลักษณ์ที่มาจากอัตราหรือตัวตนภายนอก จงหลับตา แล้วถามตนเองว่า ถ้าสังคมไม่มีภาพลักษณ์ให้ยึดถือ และยกย่องว่าดีหรือเหมาะสม เธออยากจะทำอะไรในชีวิต วัฒนธรรมของเธอมุ่งเน้นความสำเร็จภายนอกมากกว่า ความสงบภายใน ความเบิกบาน และความรัก ความเมตตา เธอมักรู้สึกว่า เวลาเป็นสิ่งมีค่า เธอต้องประสบความสำเร็จก่อนอายุเท่านี้ เท่านั้น จะได้ไม่เป็นคนล้มเหลว เธอมักรู้สึกว่ามีแรงกดดัน ให้ต้องทำอะไรให้เสร็จเร็วๆ ฉันอยากจะบอกกับเธอว่า เธอมีเวลาตามที่ต้องการเสมอ ถ้าเธอทำไปเพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายของชีวิต เธอสามารถผ่อนคลายและรู้ไว้ว่า ขณะที่เธอลงมือทำอะไรในแต่ละวัน เธอมีเวลามากพอเพื่อบรรลุจุดมุ่งหมายของชีวิต หากเธอไม่รู้สึกว่ากำลังบรรลุจุดมุ่งหมายชีวิต หรือรู้สึกว่ามีเวลาไม่มากพอ ฉันจะบอกว่าสิ่งที่เธอกำลังทำอยู่อาจไม่ใช่จุดมุ่งหมายของชีวิต เมื่อเธอหาจุดมุ่งหมายชีวิตพบ เธอจะมีเวลามากพอ เพราะเธอจะหาเวลาได้เอง เธอจะพบว่าช่างน่ายินดีที่แม้ทุกอย่างพังพินาศ แต่สิ่งที่ยังอยู่คือจิตใจที่มุ่งมั่น แน่วแน่ และมีสมาธิ แต่ถ้าเธอกดดันตัวเอง ให้ทำอะไรสักอย่างตามหน้าที่ หรือทำเพื่อให้ผู้อื่นยกย่องชื่นชม นั่นแสดงว่าเธอกำลังไม่เคารพความสว่างของวิญญาณตนเอง แต่ละคนมีจุดมุ่งหมายชีวิตแตกต่างกัน เธอตัดสินการกระทำของผู้อื่น จากสิ่งที่เห็นไม่ได้ แต่ละคนตั้งใจไว้ว่าจะเรียนรู้อะไรบางอย่าง ในชาติภพนี้ เพื่อเติบโตในทุกวิถีทางที่เป็นไปได้ อุปสรรคของการบรรลุจุดมุ่งหมายชีวิต มักมาจากกระแสความคิดหลักในวัฒนธรรม การขาดการฝึกฝน และผู้อื่นโดยเฉพาะคนใกล้ตัว ในความสัมพันธ์ใกล้ชิด คนเรามักทำตามความคิด และจุดมุ่งหมายของคนใกล้ตัว เมื่อเธอพิจารณาจุดมุ่งหมายชีวิต จงมองไปที่คนใกล้ตัวเธอ และถามตนเองว่า ฉันกำลังทำสิ่งที่ผู้อื่นเห็นว่าดีสำหรับฉันหรือเปล่า หรือฉันแน่ใจใช่ไหม ว่าต้องการอะไร บ่อยครั้ง คนที่รักเธอมากที่สุด กลับฉุดรั้งเธอไว้มากที่สุด ไม่ใช่เพราะพวกเขามีเจตนาร้าย แต่เพราะความรัก เพราะอยากให้เธออยู่เคียงข้างพวกเขา อยากให้เธอมีชีวิต ตามภาพที่พวกเขาวาดฝันไว้ เมื่อพิจารณาจุดมุ่งหมายชีวิต จงถามตนเองว่า ถ้ามีเธออยู่คนเดียว เธออยากจะทำอะไร ถ้าไม่มีใครที่มีส่วนได้ส่วนเสีย จากสิ่งที่เธอทำ เธอจะเลือกอีกแบบหรือไม่ เธอจะทำอะไร ให้ตนเอง เธอจะทำสิ่งใด เพื่อให้ตนเองเบิกบาน และมีสันติ ถ้าไม่มีสังคมดำรงอยู่ หรือค่านิยมในสังคมได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เธอจะยังอยากทำสิ่งที่เธอทำอยู่หรือไม่ เมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้ว ค่านิยมในประเทศนี้ไม่เหมือนกับปัจจุบัน ผู้คนเคยยกย่องชื่นชม หลายอย่างที่ปัจจุบันเลิกให้คุณค่าไปแล้ว ความเชื่อในสังคม เป็นสิ่งที่เลื่อนไหลไปตามกาลเวลา และถ้าจุดมุ่งหมายของชีวิตเธอ ขึ้นอยู่กับสิ่งรอบตัว จุดมุ่งหมายก็จะเปลี่ยนไปเหมือนสายน้ำ และจุดมุ่งหมายนั้นก็ไม่อาจสะท้อนวิญญาณของเธอ ลองจินตนาการว่า เธอเป็นก้อนหินที่อยู่ในกระแสน้ำ และกระแสน้ำกำลังไหลผ่านเธอ หลายคนยอมให้กระแสน้ำพัดพาไป ทางโน้นที ทางนี้ที เวลานี้ เธอยังอยากหนักแน่น มั่นคง ขณะที่กระแสน้ำกำลังไหลผ่าน หรือเธอยอมให้กระแสน้ำพัดพาไป ลองจินตนาการว่า จิตใจเธอมีเสาอากาศรับคลื่นวิทยุอยู่ และตอนนี้ เธอสามารถปรับหาคลื่น เพื่อค้นหาจุดมุ่งหมายที่สูงส่ง ตรงกับเนื้อแท้ของเธอ เธอเห็นคุณค่าอะไรในตนเอง เธอต้องการจะรู้สึกอย่างไร หลับตาแล้วถามตนเองว่า ฉันต้องการความรู้สึกแบบใด ตอนนี้ ฉันอยากเห็นภาพโลกในอุดมคติ เป็นเช่นไร จากนั้น จงรู้สึก ราวกับเวลานี้ เธอมีโลกที่สมบูรณ์แบบแล้ว จงปรับเสาอากาศของเธอ ให้รับคลื่นจากโลกในอุดมคติ แล้วเธอจะหนักแน่นมั่นคง ดั่งก้อนหิน ขณะที่กระแสน้ำกำลังไหลผ่าน การไม่ได้สิ่งที่ต้องการ เป็นเพียงภาพมายา ถ้าเธอเชื่อในสิ่งที่เห็น เธอก็กำลังเชื่อ สิ่งที่เธอสร้างไว้ในอดีต ทุกสิ่งที่เธอมีตอนนี้ เธอสร้างไว้ในอดีต และทุกสิ่งที่เธอกำลังจะมีต่อจากนี้ เธอเริ่มสร้างได้เลยตอนนี้ และเธอยังสร้างให้แตกต่างได้ด้วย เธอไม่จำเป็นต้องรู้ชัดว่าวันพรุ่งนี้หรือวันถัดไป เธอจะทำอะไร แค่เริ่มจากว่า เชื่อว่าเธอมีจุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมายที่เป็นรูปธรรม และร้องขอให้จุดมุ่งหมายนั้นปรากฏให้เธอเห็น ถ้าเธอเริ่มจากการเชื่อมั่นในจุดมุ่งหมาย และแสดงออกราวกับเธอรู้ว่าจะทำอะไรในชีวิต เธอจะรู้ได้จริงๆ วันพรุ่งนี้ เมื่อเธอตื่นขึ้น สมมุติว่าเธอเป็นกัปตันเรือ และวันหนึ่ง เธอจะนำพาเรือลำนี้ ไปสู่ทิศทางที่เธอต้องการ เธอสามารถใช้เวลาตามที่ต้องการ อยู่กับคนที่เธออยากอยู่ด้วย กล่าวคำว่า ไม่ เมื่อเธอต้องการปฏิเสธ และกล่าวคำว่า ได้ เมื่อเธอต้องการตอบรับ ทุกชั่วโมง เธอจะคอยดูว่า เธอกำลังเบิกบาน หรือมีสันติสุข หรือมีความรู้สึกอย่างอื่น ที่เธอตั้งใจไว้หรือไม่ บางคนกล่าวว่า จุดมุ่งหมายชีวิตของตน คือการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น และถ้าเธอไม่ละเลยตนเอง และให้ความสำคัญกับการทำชีวิตตนเองให้ดีขึ้น นี่จะเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตที่ดีมาก และเป็นจุดมุ่งหมายชีวิตที่แท้จริง การดูแลเอาใจใส่ตนเอง อยู่ในสภาพแวดล้อม ที่เอื้อให้เกิดความสงบสุข ความงดงาม และความกลมกลืน จะทำให้เธอเกื้อกูล ผู้อื่นได้มากขึ้น ไม่ใช่มุ่งทำให้คนอื่น มีความสุข จนละเลยตนเอง ถ้าทุกคนทำสิ่งต่างๆ จากความรู้สึกที่งดงาม กลมกลืน จากตัวตนขั้นสูง เธอจะมีสังคมที่ต่างออกไป อย่างสิ้นเชิง ขณะนี้ จงพิจารณาทางเลือกทุกทางที่มี จงตัดสินใจเสียตั้งแต่วันนี้ว่าเธอจะสร้างโลกในแบบที่เธอต้องการ หลับตาแล้วมองเข้าไป ยังตัวตนที่เข้มแข็งของเธอ ซึ่งเป็นตัวตนที่สร้างสิ่งที่เธอต้องการมาตลอด จากนั้นให้รู้สึกว่า ตัวตนนี้กำลังเข้มแข็งขึ้น ของขวัญล้ำค่าที่เธอมอบแก่ผู้อื่น คือการมีจุดมุ่งหมายชีวิตของตนเอง ก่อนเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิต เธอมักรู้สึกสับสน สูญเสีย เจ็บปวด หรือรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังพังทลายลง นั่นเป็นเพราะคนในสังคมของเธอไม่ค่อยได้ฝึกปล่อยวางรูปแบบเดิม ซึ่งไม่ตรงกับสิ่งที่ต้องการแล้ว กระแสความคิดเรื่องความขาดแคลนทำให้การปล่อยวางยากขึ้นไปอีก เนื่องจากคิดว่าไม่มีอะไรที่ดีกว่ามาทดแทนสิ่งที่เธอกำลังสูญเสีย ถ้าเธอมุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่ต้องการ ถ้าเธอตระหนักว่าสิ่งที่เธอมีอยู่ตอนนี้ คือสิ่งที่เธอสร้างไว้ในอดีต ซึ่งเธอสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างง่ายดาย เธอจะวาดฝันอนาคตให้เป็นอย่างไรก็ได้ ตามที่ต้องการ จงนึกถึง จินตนาการถึง สิ่งที่เธอต้องการจะสร้างขึ้น แล้วเธอจะได้รับสิ่งนั้น มักต้องใช้เวลาก่อนที่ความคิดใหม่ จะปรากฏเป็นรูปธรรมในโลกของความเป็นจริง นี่เองทำให้ผู้คนสับสนและเลิกวาดฝันถึงสิ่งที่ต้องการ ความคิดต่างๆเป็นความจริง และจะสร้างสิ่งที่พวกเขาคิดให้เป็นจริง ความคิดยังดำรงอยู่ในกาลเวลา ดังนั้น แม้ว่าเธอได้เปลี่ยนความคิดแล้ว แต่ความคิดในอดีตอาจยังมีผลกับเธอต่อไปอีกระยะหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ภายในสองหรือสามเดือน ความคิดใหม่จะได้รับแรงขับเคลื่อนและสร้างรูปแบบใหม่ให้ตรงกับสิ่งที่เธอต้องการ จงเคารพตนเองในฐานะปัจเจกบุคคลที่มีความเฉพาะตัว เมื่อเธออยู่กับผู้อื่น จงอย่าเปรียบเทียบเส้นทางชีวิตของพวกเธอกับเขา เธอมักเปรียบเทียบสิ่งที่ผู้อื่นกำลังทำกับสิ่งที่เธอกำลังทำ แล้วก็รู้สึกดีกว่า หรือแย่กว่าพวกเขา แทนที่จะทำเช่นนั้น จงหลับตาและถามตนเองว่า เส้นทางที่ดีงามของเธอนั้นคืออะไร แล้วเปรียบเทียบชีวิตของเธอกับเส้นทางนั้น เธออาจเคยอ่านเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับผู้อื่นในหนังสือพิมพ์และคิดว่า สิ่งเหล่านี้อาจเกิดขึ้นกับฉันก็ได้ เธอไม่ได้คิดแบบเดียวกับพวกเขา เธอไม่ใช่พวกเขา เรื่องใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับผู้อื่น เกิดขึ้นก็เพราะว่านั่นคือพวกเขา ถ้าเธอได้ยินเรื่องราวของผู้อื่น ก็ไม่ต้องเก็บมาคิดให้เป็นภาระ แต่จงถามตนเองว่า ฉันจะซื่อสัตย์กับเนื้อแท้ของฉันได้อย่างไร เนื้อแท้ของฉันคืออะไร ทุกคนต่างมีเส้นทางของตนเอง ซึ่งเป็นการแสดงความเฉพาะตัวจากพลังชีวิตของแต่ละคน จุดมุ่งหมายชีวิตคือเส้นทางใดก็ตาม ที่เธอตัดสินใจเลือก เพราะทุกคนต่างมีเจตจำนงอิสระ เธอสร้างเงื่อนไขบางอย่างขึ้น เพื่อจะสร้างสรรค์บางสิ่ง เธอจะได้รับสิ่งที่ต้องการ ถ้าเธอพร้อมและเชื่อมั่นศรัทธาต่อวิสัยทัศน์ และเชื่อมั่นในตนเองอยู่เสมอ ยิ่งเธอเชื่อในตนเอง ผลที่ออกมาก็จะยิ่งดี คงเป็นเรื่องง่าย ถ้าตลอดเส้นทางไม่มีอุปสรรค ในความคิดของเธอ หรือบททดสอบ จงเคารพอุปสรรค ความท้าทาย หรือความยากลำบากทุกอย่างที่เกิดขึ้น เพราะนั่นจะทำให้จุดมุ่งหมายของเธอ ทรงพลังมากกว่าเดิม เป็นโอกาสให้เธอ ผูกมัดตนต่อวิสัยทัศน์ และขัดเกลาความตั้งใจ ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ถ้าชีวิตง่ายหรือธรรมดาจนเกินไป เธอก็จะพร่ำบ่นว่า ชีวิตน่าเบื่อ จงเคารพความท้าทายของเธอ เพราะทุกอย่างที่เธอคิดว่า มืดมน แท้จริงแล้ว เกิดขึ้นเพื่อเพิ่มแสงสว่างให้แก่ตัวเธอ มันจะทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น ทำให้ปณิธานของเธอแน่วแน่ยิ่งขึ้น และดึงสิ่งที่ดีที่สุดในตัวเธอออกมา แบบฝึกหัดท้ายบท หนึ่ง หลับตาแล้วนึกถึงภาพ หรือสัญลักษณ์แสดงจุดมุ่งหมาย ที่เธอมาเกิดบนโลกใบนี้ สอง นำสัญลักษณ์นั้นใส่เข้าไปในหัวใจ แล้วขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลจักรวาล มอบแสงสว่าง และพลังชีวิตแก่สัญลักษณ์ของเธอ วาดสัญลักษณ์นั้นออกมา สาม จินตนาการว่าสัญลักษณ์ของเธอเปลี่ยนสี รูปลักษณ์ และขนาด ให้สัญลักษณ์นั้นใช้ปัญญาบอกเธอว่ามันจะปลดปล่อยพลังอย่างไร เพื่อช่วยมนุษยชาติ